สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอพบกับผมช่องพงษ์จินดาบรรลัยยนต์ วันนี้มาดูรถคันนี้ครับเนื่องจากผมขายรถคันคันนิสสัน เอ็น วี นะครับเพราะว่าคันนั้นซ่อมจนไม่มีอะไรจะซ่อมแล้วทำดีหมดแล้ว ก็ไม่มีอะไรจะถ่ายคลิปแล้วนะครับก็เลยจำใจตัดใจขายก็ซ่อมจนดีแล้วแล้วก็ขายออกทิ้ง มาซื้อตัวนี้ มาดูรถคันนี้ครับทะเบียนขาดหนึ่งปีอ่าราคา สามหมื่นห้าพัน ผมต่อรองแล้วเพราะว่าดูเครื่องแล้ว เหลือ สองหมื่นเก้าพัน ต่อลง ห้าพัน เพราะว่าเครื่องมัน แย่มากนี่ครับเครื่อง มีแต่คราบน้ำมันเยิ้มไปหมด ก็ ลองสตาร์ทดูเมื่อกี้ก็เรียกได้ว่าแย่เลยแหละครับ สั่นยังกับเจ้าเข้าทรง เครื่องยนต์สั่น ดุกดิกดุกดิกเดี๋ยวผมลองสตาร์ทดูครับ เป็นเกียร์ธรรมดา พวงมาลัยก็ธรรมดาพัดลมถูกต่อตรง แค่บิดสวิตช์ดังอื้อแล้วผิดหลักการแล้วครับ แต่ยังดี ที่สตาร์ทง่าย นะ เมื่อกี้สั่นกว่านี้ครับผมวิเคราะห์ว่าความชื้นจากน้ำมันเครื่องที่มันหยดออก มาโดนสายหัวเทียนทำให้เครื่องเดินไม่เรียบ แล้วก็มีคราบน้ำมันเครื่องออกทางช่องหัวเทียนด้วย ยางแท่นเครื่องจนสั่นเลยครับแตกแล้วยางแท่นเครื่องก็แตกก็ ต้องทำอีกเยอะสั่นยังกับผีเข้า คนถ่ายคลิปก็สั่น ไม่ได้ติดเหล้านะครับ พอดีกินกาแฟเยอะไปก่อนออกเดินทาง ฉะนั้นก็ยางแท่นเครื่องเครื่องยนต์เดินไม่เรียบผมก็เลยขอราคาเขานะครับหม้อน้ำก็ฝาแตกละเปิดได้หรือเปล่าเมื่อกี้ ร้อน ไม่ร้อนนะเนี่ย ต้องทำไปอีกเยอะคันนี้ครับ ผมเพิ่งเติมน้ำมันเครื่องก็หายต้องหายแน่นอนเยิ้มไปหมดเดินไม่เรียบ สภาพภายในมีแอร์ไม่เย็นทะเบียนขาดแล้วก็เปิดพัดลมมาเหม็นเลยไม่รู้อะไรไปตายต้องรื้อคอนโซลพรมที่ปูก็ไม่มีไม่มีมา เป็นพื้นเหล็กเลย แต่ผมก็มีอยู่ มีพรมเก่าพอดีจะเอามาปู นะครับประมาณนี้ ด้านหลัง สีก็พอดูได้ด้านหลังนี่ถลอกเป็นโซลูน่าหยดน้ำรุ่นหยดน้ำนะครับหลังมุมส้ม toyota soluna โอเคนะครับ ก็ทำสัญญาเรียบร้อยเมื่อกี้ตรวจดูเลขตัวถังเลขเครื่องตรง กับเล่มนะครับเอกสารโอน โอเคนะครับ ออกเดินทางกลับ รับรถเรียบร้อย จ่ายตังค์ รับเอกสาร ครบ เอกสารการโอนเกียร์ก็เข้ายากนิดหนึ่งครับ ตอนนี้ผม แวะซื้อน้ำมันเครื่อง นะครับเพราะว่าดูแล้ว น้ำมันเครื่องไม่มี เดี๋ยวจะน็อกก่อนถึงบ้าน เดี๋ยวจะโดนน็อกซะก่อน หยดเดียวครับอยู่ที่ปลายนิดเดียว อ๋อ ยังไม่มีไปทำหกซะอีก โอเค จากนั้นก็เดินทางต่อครับ หวังว่าขอให้ถึงบ้านนะครับ โดยสวัสดิภาพ ตอนนี้ถึงทางเข้าบ้านแล้วไฟเลี้ยวก็กระพริบแรงมาก ถึงบ้านแล้วคราวนี้สิ่งแรกที่ผมจะทำก็คือดูเครื่องยนต์ที่เดินไม่เรียบก็ติดตามกันดูว่าเป็นที่อะไรแล้วก็ยางแท่นเครื่องจะเปลี่ยนยางแท่นเครื่องด้วยช่วงล่างดังมากเลยกุกกักกุกกักกุกกักนะครับยังกับเกวียนดังทุกอย่างยกเว้นวิทยุกับแตร แล้วก็จะล้างก่อนนะครับล้างทำความสะอาดด้านนอกก่อนแล้วก็ดูเครื่องโอเคนะครับสอบถามพูดคุยทักทายคอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปซื้อรถรับรถมาจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ